ยอมครับอย่ายอมลงครับลงลงลงโอ้ยสาวน้อยกับหนุ่มหล่อด้านโน้นเนี่ย มาเจอวัยรุ่นวัยกลางคนทางด้านนี้นี่แม่ เกมนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ มาดีกันทั้งคู่เลยเนี่ยนะ นะครับมาตั้งแต่ สิบ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ จนถึงตอนนี้นะครับ ทุ่มสิบนาทีแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลูกนี้ แม่ไม่ปล่อยนะครับไม่ให้ผ่านมือไปง่ายๆครับลูกไม้นี่ก็ นะครับสายขวาหน้าหลังเอาได้เอาหมดยกให้แล้วอุ้ย เอาละกลางๆเกี่ยวได้ลูกนี้มาแล้ว เอาโอ้โหออกไปนิดเดียวเท่านั้นเองครับนี่ดูลูกออกนิดเดียวครับ ครึ่งเม็ดกว่าๆนะครับ นิดเดียวจะถึงขอบปาเก้ไม่เป็นไรครับเอาแล้วลูกนี้ ใจเย็นไปนิดหน่อยนะครับแต่ใจร้อนเยอะไป ยกเลยไม่พลาดลูกนี้เอามาตรงกลางพอดีเหวี่ยงเบาๆ เบาๆครับพี่ลุงบอกว่าแม่เบาๆก็ไปได้ครับไปได้นะครับแต่ว่ามันไม่พ้นตาข่ายเนี่ยสิ ตรงนี้เสิร์ฟสั้นไปนิดเดียว ขอไปครับผู้บรรยายเนี่ยไปเติมน้ำมาขวดหนึ่งนี่สะอึกเลยตอนนี้ เออมาถึงไม่ได้พักเลยนะครับนี่ตะกี้นี้น่าจะประมาณห้าเซตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่สี่ก็ห้าแล้วครับเนี่ยต่อเนื่องกัน ท่านผู้ชมของเรานะครับยังติดตามอยู่ตลอดยังกลับบ้านไม่ได้นะครับตอนนี้ยังอยู่อยู่ นะครับติดพันครับติดพันสู้ตายสู้ตายวันนี้โดนมาเยอะครับ <laughs> แล้วก็ได้มาเยอะเหมือนกัน โอ้ฝีมือดีขึ้นชอบลูกด่านครับลูกด่านเนี่ย โอ้ยใครตบแรงจนไฟดับเลยนะครับเนี่ยตะกี้นี้ เอาละไหลล่าแปะมาลูกนี้โอ้ยนิดเดียวครับออก ไม่เยอะครับไม่เยอะ เจ็ดต่อสี่ครับ โยนให้ตบเลยเอางัดมาพี่จรุง เลี้ยวแล้วล่ะ แต่อีกทีหนึ่งอุ้ยเข้าไปทันสบายลูกนี้มาแล้วนี่แน่ ผ่านให้ติดตะข่ายซะจะได้พัก โอ้แต่ต่อเนื่องกันนานๆนี้หายใจไม่ทันนะครับ ของเราเนี่ยไม่นิยมแรลลี่นานนะครับไม่มีแรง นี่ตีออกได้พักอีก ตีออกก็ได้พักอีก <laughs> นั่นไง แปะมาเบาๆแล้วทันไหมครับลูกนี้โอ้ยวิ่งไปซอยเท้ายิก พี่ขาประจำเลยนะครับคนนี้เนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ เล่นลูกเบาๆที่น่ากลัวแล้วก็ร้ายแรงโหดร้ายที่สุด เหลียวมาแล้วครับไหลล่า ตบเลยง่ายๆเลี้ยวแล้วลูกนี้เหลือไหมไม่เหลือนะครับระดับนี้แล้ว โอ้โหฝีมือระดับนี้จะไปเหลือได้ยังไงครับทำเป็นเลี้ยวนิดเลี้ยวหน่อยแหมเจอเลี้ยวหนักๆจริงๆเข้า เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ โอ้โห ถนัดละลูกนี้ของเขานี่ไม่ต้องห่วงเลยชาร์จหน้าตาข่ายเนี่ยโดนประจำ ไม่เข็ดครับไม่เข็ด โดนกี่ครั้งก็ได้ไม่เข็ด ออกนิดเดียวครับลูกนี้ ครึ่งเม็ดกว่าๆสุดยอดจริงนะคู่นั้นเนี่ย เหมือนคู่ผสมระดับ ชิงแชมป์โลกเลยนะครับเนี่ยเอาละโอ้โหดูวิ่งเข้าไปตอนนี้พื้นที่ว่างแล้วเสร็จไหมลูกนี้ไม่เหลือครับ โอ้ยพ้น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 ไม่ออกแล้วครับไม่ออกไม่ออกตัวเองบุกหน้ามากไปพอลูกข้ามหัวมาผมว่าออก <laughs> บุกเยอะไปนิดนึง ฝั่งโน้นก็ฉลาดนะครับยกลูกให้พ้นหัวไปเลย เขาบอกว่าอย่าตีตรงคน <laughs> โอ้ยต้องซูมใกล้ๆแล้วครับ แม่ คู่นั้นนี่ขวัญใจท่านผู้ชมจริงๆนะครับ ตั๋วสามหมื่นกว่าใบนะครับขายเกลี้ยงหมด ตอนนี้ที่ว่างไม่มีแล้วครับเหลือแต่ที่นอนอย่างเดียวเท่านั้นใครอยากจะนอนก็นอนได้ ยกมาแลโอ้ย ไม่เสียแต้มก็ล้มได้นะครับฝั่งโน้นเนี่ย อืม